ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ญาณหยั่งรู้ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน หลวงปู่เพิ่มนับว่าท่านเป็นพระบริสุทธิ์ศีลที่หายากยิ่ง ในตลอดชีวิตไม่เคยเกี่ยวข้องกับมาตุคาม มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ยังเยาว์ บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุแปดขวบ และไม่เคยศึกหาลาเพศเลย อุปสมบทต่อเป็นพระภิกษุสงฆ์ ตลอดชีวิตของท่าน ตั้งแต่เป็นสามเณร จนบวชเป็นพระ ไม่เคยดูมหรสพทุกชนิด ไม่รู้ว่าลิเกเขาเล่นกันอย่างไร ไม่เคยใช้เงินทองจนอายุเก้าสิบกว่า ไม่รู้จักค่าของเงิน เมื่อท่านมรณภาพ อัฐิกลายเป็นแก้วใส ปัจจุบันทางวัดได้เก็บที่พิพิธภัณฑ์วัดกลางบางแก้ว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทางกรรมการมูลนิธิเพิ่มวิทยา ได้จัดพิธีพุทธาภิเษก มีเกจิมากมายมาร่วมปลุกเสก นับว่าเป็นพิธีที่ใหญ่มาก นิมนต์พระมาปลุกเสกถึงหนึ่งร้อยแปดรูป จัดทำพิธีปลุกเสกสามวันสามคืน พระที่อยู่ไกลจึงต้องมาค้างที่วัด คุณสุทน ศรีหิรัญ นักเขียนชื่อดังเป็นศิษย์หลวงปู่เพิ่ม จึงไปอยู่ในพิธีตลอด เมื่อเสร็จพิธีปลุกเสกคืนแรก คุณสุทนจึงตระเวน กราบเกจิอาจารย์ต่างๆ เพื่อขอของดี ตอนดึกคืนนั้นจึงเดินขึ้นไปกราบหลวงปู่เพิ่ม เพราะหลวงปู่เพิ่มท่านไม่ได้ลงไปปลุกเสกกับพระรูปอื่น ท่านว่าให้คนอื่นเขาเสกก่อน เราอยู่ที่วัดค่อยเสกทีหลังก็ได้ เมื่อคุณสุทนกราบท่านเสร็จ ก็คุยกันเรื่องพิธีพุทธาภิเษก เรื่องภายในพระอุโบสถ เพราะหลวงปู่เพิ่มไม่ได้เดินลงไปดู แล้วท่านก็ถามคุณสุทนว่า พระที่มาปลุกเสกพักที่ไหนบ้าง คุณสุทนจึงรายงานว่า พักที่ตามกุฏิต่างๆ และโรงเรียนปริยัติธรรม ซึ่งกรรมการจัดสถานที่ไว้อย่างเพียงพอ คุณสุทนจึงบอกว่า แล้วหลวงปู่ไม่ลงไปร่วมปลุกเสกกับเขาหรอ หลวงปู่เพิ่มจึงบอกของเราเอง ทีหลังค่อยไปเสก จากนั้นท่านก็พูดว่า สุทน มีพระเก่งอยู่สามรูป เธอไปหาท่านดูสิ รูปหนึ่ง อยู่กุฏิท่านใบ รูปร่างผอมๆดำๆ อีกรูปหนึ่ง อยู่หอปริยัติธรรม รูปร่างเล็กๆ ขาวๆ ท่านอยู่ห้องด้านใต้ ส่วนอีกท่านอยู่ด้านริมแม่น้ำ มีไฝที่หน้าผาก เธอไปหาท่านเถอะ คุณสุทน พอท่านฟัง ท่านบอก ก็อดประหลาดใจไม่ได้ อดสงสัยไม่ได้ว่า ท่านรู้ได้อย่างไร เพราะธรรมดาท่านจะอยู่แต่กุฏิ ไม่เคยเห็นท่านลงไปเดิน เวลามีงานเท่านั้น ที่ท่านจะเดินไปพระอุโบสถแล้วกลับกุฏิ ท่านไม่เคยไปดูตามกุฏิ แล้วท่านรู้ได้อย่างไร ว่ามีพระเก่งอยู่สามรูป นอกจากญาณหยั่งรู้อันแจ่มใสของท่าน คุณสุทนจึงไปกุฏิพระอาจารย์ใบ ก็พบพระอาจารย์รูปร่างผอมๆดำๆ พระรูปนั้นก็คือ พ่อท่านเขียว วัดหลงบน นครศรีธรรมราช หลังจากกับพ่อท่านเขียว คุณสุทนจึงไปที่โรงเรียนปริยัติธรรมด้านใต้ ก็พบพระรูปร่างเล็กๆ ขาวๆ พระรูปนั้นก็คือ พ่อท่านคลิ้ง วัดถลุงทอง เมื่อกลับพ่อท่านคลิ้งเสร็จ ก็ไปกุฏิริมน้ำ พบพระที่มีไฟที่หน้าผาก พระรูปนั้นก็คือ พระอาจารย์นำ วัดดอนศาลา ช่วงเวลานั้น หลวงพ่อทั้งสามรูป จะดังเฉพาะท้องถิ่น ส่วนกลางยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก ตอนหลังคุณสุทนจึงลงไปใต้ นำประวัติทั้งสามรูปมาลงหนังสือ คนจึงเริ่มรู้จักกันมากขึ้น แต่ปัจจุบันทั้งสามรูปเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา